สวัสดีนักปกครองท้องที่ทุกท่านครับ วันนี้เรามาสนทนากัน เป็นเรื่องของกฎหมายสำหรับกฎหมายสำหรับการปฏิบัติงานของนักปกครองท้องที่นะครับ ซึ่งเราจะคุยกันในหน่วยที่สิบ นะครับ โดย อาจารย์จะดึงเฉพาะสาระสำคัญออกมานะครับ สาระสำคัญของพระราชบัญญัติสุสานและฌาปนสถาน ปี สองห้าสองแปด นี่นะครับ เบื้องต้นเรามาดูวัตถุประสงค์ก่อนนะครับ วัตถุประสงค์ของกฎหมายฉบับนี้มีอยู่ห้าข้อนะครับ คือข้อที่หนึ่ง เพื่อควบคุมและจัดระเบียบการจัดตั้งสุสานและฌาปนสถานให้มีความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ ถ้าไม่มีกฎหมายก็จะทำกันเปะปะเปะปะเกะกะนะครับ เป็นปัญหาทั้งทางด้านของความมั่นคงและสาธารณสุข นะครับ ข้อที่สองเพื่อให้มีการดำเนินการที่ถูกสุขลักษณะ ไม่กระทบต่อสุขภาพและอนามัยของประชาชน เพราะการฝังศพการเผาศพอะไรมันก็จะมีปัญหาเรื่องสุขลักษณะ นะครับ จึงต้องมีกฎหมายมาควบคุมนะครับ สามเพื่อให้มีการดำเนินการที่ได้มาตรฐาน ไม่ก่อให้เกิดมลภาวะ หรือผลกระทบต่อสภาพแวดล้อม นะครับ ถ้าไม่มีกฎหมายก็แน่นอนละครับ ต่างคนก็ต่างทำตามความสะดวก มันก็เรื่องมาตรฐาน มันก็จะ ขาดไปนะครับ ข้อที่สี่เพื่อให้มีการดำเนินการอย่างถูกต้องเหมาะสม ไม่เป็นที่อุจาหรือก่อให้การให้เกิดความเดือดร้อนรำคาญแก่สาธารณชนนะครับ เพื่อกำหนดมาตรฐานมาตรการนะครับ การควบคุมให้การดำเนินการเป็นภัยต่อความมั่นคงและเศรษฐกิจของประเทศ ไม่เกี่ยวกับความมั่นคงยังไงครับ สุสานและฌาปนสถานมันต้องใช้ที่ดินใช้พื้นที่ เพราะฉะนั้นถ้าใช้ที่ดินใช้พื้นที่มากเกินไปมันก็อาจจะมีกระทบต่อ เศรษฐกิจของประเทศได้นะครับ จึงต้องมีกฎหมายพวกนี้มาควบคุมไว้นะครับ พระราชบัญญัติปี สุสานและฌาปนสถานปีสองแปดไม่ใช้บังคับนะครับ ย้ำนะครับไม่ใช้บังคับกับ การจัดตั้งและการดำเนินการโดย กฎกระทรวงทบวงกรมทั้งหลายของราชการนะครับ ของกรุงเทพมหานคร ของ องค์การบริหารส่วนจังหวัด ของเทศบาลนะครับของสุขาภิบาลหรือของ เมืองพัทยา อันนี้ไม่ใช้บังคับนะครับ ทีนี้มาดู ความหมายของสุสานและฌาปนสถานมันหมายถึงอะไร หมายถึงสถานที่ที่มีไว้สำหรับกิจกรรมเกี่ยวกับศพนะครับเกี่ยวกับศพโดยตรงสามประการนะครับคือหนึ่งเก็บศพ สอง ฝังศพ และสามเผาศพ เฉพาะเกี่ยวกับศพสามประการนี้นะครับถ้าเป็นอย่างอื่นไม่เกี่ยวกับพระราชบัญญัติฉบับนี้นะครับ ทีนี้มาดูประเภทของ สุสานและฌาปนสถาน แบ่งตามกฎหมายนี่แบ่งออกเป็นสองประเภทนะครับประเภทที่หนึ่งคือ สุสานและฌาปนสถานสาธารณะ นะครับความหมายก็คือ สถานที่ที่ จัดไว้สำหรับการอย่างที่เราคุยกันแล้วครับคือสามประการกิจกรรมคือเก็บ ฝังเผา สำหรับประชาชนทั่วไปนะครับ ทั้งนี้ไม่รวมพวกสถานที่ที่เก็บศพชั่วคราวนะครับในสถานพยาบาลอะไรทั้งหลายอย่างนี้ไม่รวมนะครับไม่ถือเป็นสุสานและฌาปนสถาน ประเภทที่สองคือสุสานและฌาปนสถานของเอกชน ความหมายก็คือสถานที่ที่จัดไว้กิจกรรมสามประเภทอย่างที่เราคุยกันแล้วครับคือเก็บ ฝังเผาศพ สำหรับตระกูลครอบครัวญาติมิตรอะไรทั้งหลายนะครับ แต่ไม่รวมถึงสถานที่เก็บศพในบ้านนะครับเช่นเขาเก็บชั่วคราวไว้ทำพิธีสามวันเจ็ดวันอย่างนี้อันนี้ไม่เกี่ยวนะครับไม่ใช่สุสานและฌาปนสถานตามความหมายของกฎหมายฉบับนี้นะครับ ใครเป็นผู้ดูแลรักษาการตามพระราชบัญญัติ กฎหมายฉบับนี้ก็มีรัฐมนตรีสองกระทรวงนะครับที่ดูแลคือกระทรวงมหาดไทย กับกระทรวงสาธารณสุข คือดูแลในส่วนกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับกระทรวงของตัวเอง นะกฎหมายทั่วไปนะท่านนักปกครองท้องที่อาจจะเห็นว่ามักจะมีกระทรวงเดียวแต่เรื่องของสุสานฌาปนสถานอันนี้เป็นเกี่ยวข้องนะเรื่องของทั้งมหาดไทยทั้งสาธารณสุขจึงมีรัฐมนตรีสองกระทรวงนะครับเป็นผู้ดูแล นะ ทีนี้ในกฎหมายฉบับนี้มาดูของความหมายของเจ้าพนักงานท้องถิ่น นะเพราะเจ้าพนักงานท้องถิ่นจะเป็นผู้ดูแลโดยตรง หมายถึงใครครับผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร นะครับหรือผู้ว่าราชการจังหวัดในอำเภอ นะ นายกเทศมนตรีเทศมนตรี นะครับประธานกรรมการสุขาภิบาล นะหรือปลัดเมืองพัทยา ทีนี้มันเกี่ยวกับนักปกครองท้องที่ไหมเกี่ยวตรงข้อสองครับผู้ว่าราชการจังหวัดอำเภอปลัดอำเภอนี่แหละครับในเรื่องอำนาจหน้าที่หลายประการก็จะมอบอำนาจให้กับกำนันผู้ใหญ่บ้านในข้อสองนะครับเพราะฉะนั้นจึงเกี่ยวข้องกับนักปกครองท้องที่ของเรา นะ ทีนี้มาดูอีกเรื่องหนึ่งเรื่องนี้มีความเกี่ยวข้อง กับสุสานและฌาปนสถานคือเรื่องของเหตุเดือดร้อนรำคาญตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับ เหตุเดือดร้อนรำคาญคือปรากฏ ตามมาตราหนึ่งสามสามเจ็ด ข้อความตามมาตรานี้คือบุคคลใดใช้สิทธิของตนเป็นเหตุให้เจ้าของอสังหาริมทรัพย์ย้ำนะครับเป็นเหตุให้เจ้าของอสังหาริมทรัพย์กฎหมายฉบับนี้ก็คุ้มครองเจ้าของอสังหาริมทรัพย์ครับ ที่ได้รับความเสียหายเดือดร้อนเกินที่ควรคาดคิดหรือคาดหมาย ได้ว่า เกินควรคาดคิดหรือคาดหมายก็คือเหลือเหลือจะอดเหลือทนนะครับเหลือจะทานทน นะไม่ใช่เรื่องเล็กๆน้อยๆนะมันต้องเหลือทานทนเลย ที่คาดหมายได้ว่าจะเป็นไปตามปกติหรือเหตุอันสมควร นะในเมื่อเอาสภาพ และตำแหน่งที่อยู่แห่งทรัพย์มาคำนึงประกอบ เจ้าของอสังหาริมทรัพย์ มีสิทธิ์ที่จะปฏิบัติการเพื่อยังความเสียหาย ก็คือฟ้องร้องครับให้เขาระงับการกระทำที่เดือดร้อนรำคาญแล้วก็เรียกค่าสินไหมทดแทนได้ ทำไมกฎหมายจึงคุ้มครองเจ้าของอสังหาริมทรัพย์ เพราะว่าเราเป็นเจ้าของอสังหาริมทรัพย์ได้รับความเดือดร้อนรำคาญเราทำยังไงล่ะครับเราจะย้ายบ้านมันก็มันยุ่งยากมันเป็นเรื่องที่เป็นปัญหามากย้ายหนีมันยากนะครับกฎหมายจึงต้องคุ้มครองไว้ ในการคุ้มครองที่ว่านั้นความเสียหายความเดือดร้อนเนี่ยนะครับ ที่เกินความคาดหมายเขาดูจากหนึ่งสภาพแห่งทรัพย์นั้นนะครับ แล้วก็สองตำแหน่งที่อยู่แห่งทรัพย์นั้น แล้วมันเกี่ยวข้องยังไงกับสุสานและฌาปนสถาน สุสานและฌาปนสถานนะครับมันเป็นกิจกรรมเกี่ยวกับการเผาศพฝังศพอะไรทั้งหลายมันก็อาจจะก่อให้เกิดความเดือดร้อนรำคาญได้ นะครับเรื่องของกลิ่นเรื่องของควันอะไรทั้งหลายนี้เคยมีคำพิพากษาศาลฎีกานะครับ เขาเป็นสุสานฌาปนสถานของเอกชน ก็เอามาฝังไว้ในในเนื้อที่บ้านของตัวเองแล้วมันใกล้บ้านคนอื่นแล้วทำพิธีทางศาสนาข้างบ้านเขาเกิดความหวาดกลัวภูตผีวิญญาณอะไรทั้งหลายเข้าไปฟ้องศาล ศาลสั่งให้ระงับนะครับ ให้จัดการป้องกันป้องกันไม่ได้ให้รื้อออกไป นี่ก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของ สุสานและฌาปนสถานนะครับ